บทเรียนวิชาภาษาไทย วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านออกเสียงคำศัพท์เรื่องครัวป่ากันค่ะ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์กันนะคะ เรามาดูการอ่านออกเสียงกันก่อน การอ่านออกเสียงคือการเปล่งเสียงตามตัวอักษร ถ้อยคำ และเครื่องหมายต่างๆ ที่กำหนดไว้ ให้ถูกต้องชัดเจนแก่ผู้ฟัง การอ่านออกเสียงถือเป็นสื่อความหมายที่ก่อให้เกิดทักษะดังต่อไปนี้ 1. เกิดทักษะการเปล่งเสียงให้ชัดเจน 2. เกิดทักษะการใช้อวัยวะที่ออกเสียงได้ถูกต้อง และ 3. เกิดทักษะการออกเสียงค่ะ เรามาดูคำศัพท์จากเรื่องครัวป่ากันเลยนะคะ คำที่ 1 คำว่าใบตอง 2. ย่าง 3. ผีเสื้อ 4. กองขี้เถ้า 5. กระบอก 6. มะเขือ 7. กิ่งไม้ 8. จักจั่น 9. ใบตองตึง 10. นึ่ง เอาละค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนคำศัพท์จากเรื่องครัวป่ากันอีกครั้งนะคะ 1. ใบตอง 2. ย่าง 3. ผีเสื้อ 4. กองขี้เถ้า 5. กระบอก 6. มะเขือ 7. กิ่งไม้ 8. จักจั่น 9. ใบตองตึง 10. นึ่ง เอาละค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์จากเรื่องครัวป่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาระงานวันนี้ก็คือให้เด็กๆนะคะ ไปสอบการอ่านออกเสียงทั้งหมด 10 คำนี้กับคุณครูผู้สอนได้เลยค่ะ และทำการคัดคำศัพท์นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยของตนเองให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ